ก็แวะมาให้กำลังใจเหมือนกันนะคะ น้องประภัสสรคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ หยังน้อ อยู่อำเภอหยังน้อค่ะ แม่สรรเสริญ ค่ะ ประภัสสรเชิญเข้ากล้องหน่อยรับ ค่ะ วันนี้ไม่เห็นแม่ ค่ะ ปลูกเยอะแล้วก็เอาไปขายนะคะ คุณลุงก้านนะคะ แบ่งปันพี่น้องกินแล้วก็เอาไปขาย เพื่อที่ป้าเนียง น้องปรีดาทองก่อ แล้วก็คุณประภัสสร แล้วก็คุณลุงก้านนะคะ และลุงก้าน สวัสดีจ้า สรรเสริญ ภาลนันท์ค่ะ สวัสดี มาส่งกำลังใจให้นะคะ แม่ครูได้เขียนไว้ เปิดตาไว้เด้อ คุณยายแดงจ้า เปิดตาไว้ให้แม่ครูแน่เด้อจ้า ค่ะ มันก็ค่ำแล้วเข้ามา เรียนลงมา อยู่เฉยๆก็วิ่งลงค่ะ แม่ตันค่ะ ค่ะ กำลังใจคุณแม่ตัน น้องดาได้หยังสู่หลานกินข้าวแลงเนาะจ้า มื้อนี้ จากแม่ครูลงเนาะค่ะ คุณแม่ตันขา ครูเข้าใจแล้ว คุณแม่ตัน ขึ้น 6 โมง แม่นบ่ค่ะ คุณแม่ตันขึ้น คุณพ่อพิทักษ์พงษ์ทักทายคุณลุงก้าน สวัสดี แม่ตันก็แวะมาหาเรา แวะมาให้กำลังใจ แล้วก็น้องประภัสสรก็แวะมาให้กำลังใจนะคะ น้องกลับมาบ้านแล้ว กลับมาเพื่อจะหาข้าวปลาอาหาร หุงหาข้าวปลาอาหารให้ ตอนนี้ครูกำลังนั่งรอพี่น้อง ปิดเสียงนะคะพี่น้องคะ เว้ากันในดอก บ่ค่ะ คุณแม่ตันขึ้น 18 นาฬิกา ขึ้น 18 นาฬิกา หลังจากดีค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณพ่อพิทักษ์พงษ์นะคะ สวัสดีทุกคนในห้องไลฟ์ค่ะ ค่ะ คุณแม่ตันสวัสดีทุกคนในห้องไลฟ์นะคะ ค่ะ นะคะ ถ้าตอนไหนคุณลุงก้านขึ้นแม่ครูก็ จะไปให้กำลังใจนะ ได้หมูทอดกับน้ำพริกจ้าอุ้ยเป็นตาแซ่บเนาะจ้า ค่ะเอาขอตัวจะได้ขึ้น สมุนไพรใกล้ตัวนะคะ มันก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตอนนั้นก็นาทีก็เริ่มจากหนึ่งเริ่มจากศูนย์ นะคะเพราะว่าโทรศัพท์มีปัญหาเด็ดที่เหลือมันกินมีหนอนมันก็คาบมาให้ลูกมันนะคะพี่น้องคะ ครูเห็นนกมันคาบหนอนมามันคาบหนอนแม่สรรเสริญพาลนันค่ะ สวัสดีค่ะอยู่ทางไหนเนาะค่ะ อยู่ใกล้หนองบัวลำพูเฮาแล้ว นะ ปิดเสียงนะคะพี่น้องคะเว้ากันในดอก แดงขี่ไปหน้าย่านมันตกให้หน้าเนาะค่ะคุณยายแดง จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่แวะมาให้กำลังครูค่ะขอบคุณค่ะ มาเพิ่มพลังให้แม่ครูจ้าน้องดาว่ามาเพิ่มพลังให้แม่ครู นะคะเดี๋ยวมันจะลืม คุณป้าเนียงอยู่ทางไหนเนาะ ป้าเนียงน้องปรีดาทองก่อแล้วก็คุณประภัสสรแล้วก็ คุณลุงก้านนะคะและคุณป้าเนียงขึ้นกี่ กินจักโมงจ้า ถ้าคู่บอกจ้าแม่สรรเสริญค่ะ แม่สรรเสริญอยู่ทางไหนเนาะอยู่จังหวัดอะไรคะ
ดำบ่แม่ อันนี้แนวขัดสี
ค่ะ ปลูกเยอะๆอยู่ครับค่ะคุณลุงก้านปลูกเยอะๆค่ะ ถ้าเหลือกินก็ เอาไปขายนะคะ คุณลุงก้าน เปิดตาไว้เด้อคุณยายแดงจ้า เปิดตาไว้ให้แม่ครู่ในเด้อจ้า ค่ะ มันก็ค่ำแล้วเข้ามา เดี๋ยวนะคะ ขอเวลาสักครู่ คุณลุงการมือนี้ก็เด้อ คันคู่มาไล่สวดย่ำได้มากับมาเฮาดิ มันก็เป็น สมุนไพรนะคะ พี่น้องคะ สมุนไพรมะขามป้อม
มีใบเสร็จเจมากับใบเสร็จแมคโครเด้อเด้อ แมคโครไปซื้อแม่กิน ไปซื้อ ที่บ้าน ไหว ไหวฮอดโทรศัพท์
เอาถุงใส่ให้ลูกแน่น่ะ นะคะ สวัสดีมาค่ะ พี่น้องขาเรามาสวัสดีทักทายเอากันนะคะ คุณแม่ตันสวัสดีทุกคนในห้อง ค่ะ ประภัสสรก็ แล้วก็เล่นคลิปด้วยกันเนี่ยค่ะ กับประภัสสรที่แม่ครูเล่นตอนแรกๆนะคะ พี่น้องคะก็เล่นคลิปแล้วก็ลงคลิปไม่ดีค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณพ่อพิทักษ์พงศ์ นะคะ
ที่บ้านไหว ไหวฮอดโทรศัพท์
เอาถุงใส่ให้ลูกแน่น่ะ นะคะ สวัสดีมา เดี๋ยวนะคะครูไปเปิดไฟก่อนค่ะพี่น้องคะมืดแล้วบัดนี้แล้วก็เล่นคลิปด้วยกันเนี่ยค่ะ กับประภัสสรที่แม่ครูเล่นตอนแรกๆนะคะ พี่น้องคะก็เล่นคลิปแล้วก็ลงคลิปไม่ โอ้ยังอยู่ค่ะ ไม่เห็นโปรไฟล์เนาะมันเป็นกับโทรศัพท์แม่ครูหรือเปล่าค่ะ คุณลุงก้านก็ เด็กน้อยบางคนก็เกิดมาไม่สมบูรณ์เนาะมีหัวใจสองห้องก็มี แล้วแต่คนเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีทุกคนในห้องค่ะ คุณป้าเนียง เดี๋ยวแม่ครูขออนุญาตจดชื่อเอาไว้ก่อน ห่อนบ่นอทางบ้านพี่น้อง ตอนนี้บ้านครูหนองบัวลำพูก็ร้อนอยู่นะคะ ไปดูคอมเมนต์ให้อัน คุณแม่สังวานอยู่เด้อค่ะ แม่ครูก็ดูคอมเมนต์ให้ดูคลิปให้